ประเทศไทยกับกัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันยาวกว่า 800 กิโลเมตร หลายคนคิดว่าเราคงเป็นมิตรต่อกันมาตลอด แต่จริงๆ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมร เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่สะสมมายาวนาน เกินกว่าที่ตำราเรียนจะบอก ความตึงเครียดนี้ไม่ได้เกิดจากแค่การเมืองยุคปัจจุบัน แต่มันฝังรากลึกมาตั้งแต่ยุคอาณาจักร สมัยที่อาณาจักรไทยเคยถูกรุกรานจากจักรวรรดิเขมร และสมัยที่ไทยกลับขึ้นมามีอำนาจ ก็เป็นฝ่ายยกทัพเข้ากัมพูชาหลายครั้ง ทุกยุคมีการต่อสู้ มีการสูญเสีย มีการจารึก และการลบล้าง กระทั่งปัจจุบัน ความขัดแย้งก็ยังไม่เคยจางหาย เมื่อมีการตีความเส้นเขตแดนที่ไม่ตรงกัน กรณีเขาพระวิหาร จุดปะทะที่ลุกลามเป็นสงครามย่อยในปี 2551 ถึง 2554 นำมาสู่การเสียชีวิตของทหารทั้งสองฝ่าย และประชาชนที่ต้องอพยพจากแนวชายแดน แม้จะมีการเจรจา แต่รอยร้าวนั้นไม่เคยหายไปจริงๆ แค่หลบอยู่ใต้พรมแดน รอวันที่บางสิ่งจะปลุกมันขึ้นมาอีกครั้ง บางคนบอกว่าสงครามไทยเขมรไม่มีจริงในยุคนี้ แต่คนที่ชายแดนบอกว่ามันไม่เคยจบ แค่เราหลับตาไม่มองมันเท่านั้นเอง
หากคุณลองเปิดแผนที่ดาวเทียม แล้วซูมเข้าไปยังบริเวณชายแดนอีสานตอนล่าง คุณจะเห็นผืนป่าแห้งแล้งสลับกับทุ่งนาเวิ้งว้าง ที่ดูเหมือนจะไม่มีความสำคัญอะไร แต่นั่นคือจุดที่คนเฒ่าคนแก่เรียกกันว่า ทุ่งสัมฤทธิ์ดินแดนที่ไม่มีใครอยากเดินผ่านหลังตะวันตกดิน ผู้คนที่นี่เชื่อว่า เสียงฝีเท้าที่ดังในยามดึกไม่ใช่ของคน เพราะในบางคืนที่หมอกลงจัด จะมีเสียงแตรรบโบราณดังขึ้นมาจากในดิน พร้อมกับเสียงเท้าเรียงขบวน ดังมาจากแนวต้นไม้ ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีทางเดิน ไม่มีค่ายทหาร เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องเล่าหลอนข้างหม้อไฟ แต่มีบันทึกอยู่จริง ในรายงานของหน่วยลาดตระเวนชายแดนปีพ.ศ. 2527 ที่เขียนไว้ว่า มีเจ้าหน้าที่3นาย เจอขบวนคนชุดดำถือดาบ เดินในแนวป่าโดยไม่มีร่องรอยการย่ำดิน และภาพจากกล้องอินฟราเรดก็จับได้เป็นเงาคล้ายกองกำลังที่เคลื่อนไหวพร้อมกัน เรารู้ว่าตัวเองไม่ได้ฝัน หนึ่งในเจ้าหน้าที่กล่าวไว้ในสำนวนการสอบสวน แต่เรื่องนี้ไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ เพราะกลัวว่าจะกระทบความมั่นคง และเมื่อย้อนกลับไปค้นบันทึกโบราณในยุครัชกาลที่หนึ่ง พบว่าบริเวณนี้เคยเป็นจุดตั้งกองทัพของหมื่นอินทรชัย แม่ทัพแห่งกองรักษาป่าตะวันออก ที่เคยปะทะกับกองกำลังเขมรเร้นเงาอย่างหนัก ในศึกที่ไม่มีวันจบ เพราะทั้งสองฝ่ายไม่มีใครยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว เรื่องแปลกก็คือ ทหารไทยเกือบ 300 นายจากศึกครั้งนั้น ไม่มีรายงานผู้รอดชีวิต และไม่มีใครพบศพ นอกจากเส้นธงโบราณที่ถูกลมหอบขึ้นมาทุกครั้งที่หมอกลง บางคนบอกว่าพวกเขาอาจยังคง ยืนประจำแนวรบอยู่ที่เดิม เพื่อรอคำสั่งจากแม่ทัพที่ไม่มีวันมาถึง
หลังจากเหตุการณ์ในเช้าวันนั้น เด็กชายนนท์ไม่ได้ไปทุ่งสัมฤทธิ์อีกเลย แต่คำพูดของเขายังฝังใจคนทั้งหมู่บ้าน ท่านแม่ทัพ อย่าให้ข้ากลับไปรบอีกเลย ข้าตายไปแล้ว คำพูดนั้นจุดไฟความสงสัยให้ครูคนหนึ่งในหมู่บ้าน ชื่อครูทวิน เขาเคยเป็นนักศึกษาประวัติศาสตร์ ก่อนจะย้ายกลับมาสอนเด็กบ้านเกิด ครูทวินเริ่มค้นเอกสารเก่าๆจากห้องเก็บของในวัดประจำหมู่บ้าน และนั่นทำให้เขาพบบันทึกปริศนาเก่าแก่ ฉบับขาดรุ่งริง เขียนด้วยหมึกจางว่า แม่ทัพอินทราชัยนำพล300เข้าสู่แนวป่าทุ่งสัมฤทธิ์ไม่กลับออกมาอีกเลย วันถัดมาทุ่งหมอกลงจัด แสงไฟแตะพื้น ไร้เสียงชีวิต เสียงกลองยังดังในอากาศ ครูทวินเริ่มตามรอยต่อจากเอกสารของกรมการปกครองยุครัตนโกสินทร์ไปจนถึงหนังสือจดหมายเหตุราชการชายแดนปี 2350 ที่เคยกล่าวถึงการตั้งแนวรบชั่วคราวตรงบริเวณเดียวกับทุ่งสัมฤทธิ์แล้วเรื่องก็ยิ่งลึกลับ เมื่อเขาพบรายชื่อของนายทหารชื่อหมื่นอินทราชัย ในบัญชีกำลังพลยุคต้นรัตนโกสินทร์พร้อมบันทึกว่า ออกแนวลาดตระเวนชายแดนตะวันออก 5 กุมภาพันธ์ 2351 และใต้ชื่อนั้นมีคำเดียวที่จารึกไว้ หายสาบสูญ เมื่อครูทวินนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ผู้ใหญ่ส่ายหน้าแล้วหยิบของบางอย่างจากลิ้นชัก มันคือปลอกดาบเหล็กเก่าแก่สนิมเขียว แกะลายขอม เขาบอกว่าชาวบ้านเคยเจอมันในทุ่งเมื่อ 20 ปีก่อน พร้อมกับเศษธงสีดำที่ไม่เน่า ไม่มีใครกล้าเก็บดาบนั้นกลับบ้าน เพราะมีคนเคยฝันเห็นชายชุดดำมายืนหน้าประตู พร้อมถามว่าข้าเคยให้เจ้าพักเวรยามแล้วหรือ คืนถัดมา ครูถวิลฝันเห็นแนวทหารเดินเรียงในหมอก และชายคนหนึ่งในนั้น หันกลับมามองเขา ใบหน้าสลักแผลเก่าและแววตาเยือกเย็น เสียงหนึ่งกระซิบใกล้หูเขาว่า ข้ายังไม่ได้รับคำสั่งถอนทัพ ข้ายังอยู่ตรงนี้ นับแต่นั้น ครูถวิลไม่กลับเข้าไปใกล้ทุ่งสัมฤทธิ์อีกเลย
3 วันหลังจากครูถวิลฝันถึงทหารชุดดำ เขาตัดสินใจไปหาพระอาจารย์ที่วัดท้ายหมู่บ้าน ท่านเป็นพระชราเงียบขรึมที่เคยบวชเรียนถึงเขมรยุคก่อนสงคราม และได้ศึกษาจารึกขอมโบราณจำนวนมาก เมื่อครูถวิลเล่าเรื่องทั้งหมด พระท่านนิ่งไปนาน แล้วพูดว่า เจ้ากำลังเปิดหน้าบันทึกที่คนรุ่นก่อนพยายามปิดไว้ด้วยชีวิต พระชราหยิบผ้าเก่าๆผืนหนึ่งออกมาจากห้องเก็บของในกุฏิ ภายในห่อคือเศษหินศิลาแลงเล็กๆชิ้นหนึ่ง ที่มีรอยจารึกคล้ายอักษรขอม ลายมือหยาบ หนาแต่ยังชัดเจน ท่านเล่าว่าชิ้นนี้มาจากหินสลักคำสัตย์ที่เคยตั้งอยู่กลางป่าในเขตทุ่งสัมฤทธิ์ มีความเชื่อว่าก่อนแม่ทัพหมื่นอินทราชัยจะยกทัพออกจากค่าย เขาได้จารึกคำสาบานไว้ว่า แม้ไร้ข่าวจากเมืองหลวง ข้าจะตั้งมั่นมิถอย แม้ไม่มีใครรู้จักชื่อ ข้าจะเฝ้าใช้แดนนี้ด้วยชีวิต หากข้าตาย ข้าจะไม่จากไป จนกว่าแผ่นดินจะเรียกข้ากลับด้วยเกียรติ เรื่องนี้ฟังดูเป็นแค่คำกล่าวอันกล้าหาญ แต่ความแปลกอยู่ที่ว่า ศิลานี้ถูกพบในปี 2510 โดยคณะสำรวจแร่ และนำมาเก็บไว้ที่วัด ตั้งแต่นั้นคนในคณะทั้งหมดก็เจออุบัติเหตุปริศนาในเวลาห่างกันไม่ถึง1 ปี บางคนหายตัวกลางดึก บางคนขับรถตกคลองทั้งที่ไม่มีโค้ง คนสุดท้ายทิ้งข้อความไว้ว่า เขายังไม่หมดเวร อย่าหยิบอะไรจากดินแดนของเขาอีก พระอาจารย์จึงเก็บหินไว้ไม่ให้ใครแตะอีกเลย และตั้งชื่อว่ามันคือศิลาแห่งคำสาบาน คืนนั้นหลังครูถวิลกลับบ้าน เขานั่งมองทุ่งสัมฤทธิ์จากระเบียงไม้ หมอกเริ่มลอยขึ้นช้าๆ และเงาร่างหนึ่งคล้ายคน ยืนถือดาบปรากฏในสายตาเขาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีเสียงกรอง ไม่มีเสียงตะโกน มีแต่เสียงลมหายใจเย็นเฉียบที่กระซิบมาว่า ข้ายังอยู่ เพราะสาบานว่าจะอยู่
ค่ำคืนนั้น เป็นคืนเดือนดับ ไม่มีแม้แสงดาวส่องผ่าน ครูถวิลยังคงนั่งอยู่หน้าระเบียงบ้าน ไฟในบ้านดับไปโดยไม่มีสาเหตุ และหมอกขาวก็ค่อยๆ ปกคลุมทั้งแนวทุ่งเหมือนผ้าผืนใหญ่ที่ถูกคลุมลงจากฟ้า แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนคืนใดที่ผ่านมา เสียงแตรโบราณดังแว่วมาจากที่ไกล ครูถวิลขยับตัวช้าๆ และเงยหน้าขึ้นเมื่อรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องเขาอยู่จากความมืด ทันใดนั้น เขาเห็นแสงแดงวาบๆเคลื่อนตัวช้าๆ เป็นแถว เรียงตรงแนวเดียวกับแนวทหารที่เขาเห็นในฝัน มีประมาณ10 จุด เหมือนแสงจากคบไฟที่ไม่มีใครถือ แสงเหล่านั้นลอยต่ำ ห่างจากพื้นดินเพียงไม่กี่ศอก และเคลื่อนที่อย่างมีระเบียบ บางช่วงครูถวิลได้ยินเสียงคล้ายฝีเท้ากระทืบลงบนดิน หนักแน่น หนักแน่น และหนักแน่น กึก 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 ราวกับทหารจริงๆ กำลังเดินสวนสนามกลางทุ่งสัมฤทธิ์เขารีบหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึก แต่กล้องไม่จับภาพใดๆ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบา ดังอยู่ปลายเสียง และเสียงหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่า ครบขบวนแล้ว เหลือแค่เจ้า ครูถวิลขนลุกทั้งร่าง เขาพยายามสวดมนต์ในใจ แต่น้ำเสียงจากเงานั้นยังคงกระซิบอย่างชัดเจน เหมือนพูดตรงเข้าไปในใจไม่ผ่านหู เมื่อข้าไม่ถูกเรียกกลับจากศึก จึงขอเรียกเจ้าเข้าศึกแทน คืนเดือนดับนั้นผ่านไปช้าเหมือนหนึ่งศตวรรษ แต่รุ่งเช้ามีคนพบครูถวิลนอนหมดสติอยู่บนระเบียง มือกำกระดาษแผ่นหนึ่งแน่น บนกระดาษมีลายมือที่ไม่ใช่ของเขา เขียนด้วยหมึกซีดจางว่า ข้าขอเพียงชื่อเดียว ให้คนจารึกว่าข้ายังอยู่ และตั้งแต่วันนั้น ครูถวิลไม่เคยพูดเรื่องหมื่นอินทรชัยอีกเลย
หลังจากเหตุการณ์คืนเดือนดับ ครูถวิลพักงานหลายวัน แต่แทนที่จะหายไป เขากลับใช้เวลาทุกคืนขุดค้นเอกสารในห้องเก็บของของวัด ค้นหาร่องรอยเกี่ยวกับการสู้รบบริเวณชายแดนทุ่งสัมฤทธิ์ในยุคที่ไม่มีบันทึกทางการ และในวันหนึ่ง เขาพบบางสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง ในหีบเหล็กใบเก่า ใต้ฐานพระประธาน มีเอกสารแผ่นหนึ่ง เก่า ซีด และกรอบ มันคือจดหมายถึงวังจากแม่ทัพนายหนึ่ง ลงชื่อว่า อินทราชัย ข้าพระบาท ใจความตอนหนึ่งเขียนว่า
ศพเหล่าทหารของข้าถูกกลืนหายไปในผืนดินและม่านหมอก ข้าไม่อาจพากลับได้แม้เพียงหนึ่งคน ข้าขอจาจำพวกเขาด้วยชีวิต ขอให้แผ่นดินนี้จำชื่อพวกเขา แม้ไม่มีใครเขียน ข้างท้ายจดหมายมีรายชื่อทหารไทยกว่า 300 คน แต่สิ่งที่แปลกคือ ไม่มีรายชื่อใดปรากฏในทะเบียนราชการของกองทัพไทย รายชื่อทั้งหมดนี้เหมือนจะถูกลบออกไป ทั้งจากหนังสือราชการ ทั้งจากปากคนรุ่นหลัง แต่ไม่ใช่จากผืนดิน ในคืนวันเดียวกันนั้น หลังฝนตกหนัก ทุ่งสัมฤทธิ์กลับมีบางสิ่งโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน มันคือแผ่นหินจารึกชื่อที่ถูกดินพัดพาออกจากใต้ดิน ไม่มีใครรู้ใครเป็นคนสร้าง แต่มันปรากฏอยู่ที่ริมลำห้วย ข้างทุ่ง เป็นแผ่นหินขนาดเท่าโต๊ะนักเรียน แต่มีรายชื่อจาไว้ด้วยมือสลักหยาบๆกว่า 200 รายชื่อ เมื่อครูทวินลองอ่านออกเสียงชื่อหนึ่งในนั้น เสียงแตรก็ดังขึ้นทันที เสียงเดียวกับที่เขาเคยได้ยินในฝัน ตามด้วยเสียงสั่งแถว นายสมพร ลำดับที่ 179 พร้อมรับบัญชา นั่นไม่ใช่แค่ชื่อในหิน แต่มันคือชื่อของคนที่ยังยืนอยู่ที่ไหนสักแห่งในสนามรบที่ไม่มีใครเห็น คืนนั้น ครูทวินจุดธูปให้ทุกชื่อ พร้อมกล่าวเสียงสั่นว่า ผมขอเป็นคนบอกโลกว่า ท่านยังไม่ถูกลืม แผ่นดินยังจำพวกท่านได้ บางทีสิ่งที่วิญญาณนักรบต้องการ อาจไม่ใช่ชัยชนะ แต่อาจเป็นแค่การถูกยอมรับว่า เขาเคยมีตัวตน
หลังคืนที่ครูทวินจุดธูปเรียกชื่อเหล่าทหาร สิ่งที่เกิดขึ้นในวันถัดมาทำให้เขาเชื่อว่า บางอย่างกำลังตื่น ขณะเดินผ่านแนวป่าละเมาะหลังวัด ครูทวินบังเอิญพบโครงสร้างไม้ผุพัง ซ่อนอยู่ใต้เถาวัลย์เหมือนค่ายทหารชั่วคราว ตั้งอยู่ผิดที่ผิดทางอย่างไม่ควรจะมีอยู่ตรงนั้น มีรั้วไม้ปลายแหลมล้อมรอบเป็นแนว หอกสนิมโบราณปักขวางหน้าทางเข้า ภายในมีหินก่อเตี้ยๆ รูปทรงคล้ายแท่นสั่งแถว และธงสีดำซีดพับเก็บอยู่ในกระบะไม้ไผ่ ที่น่าขนลุกคือ ผืนดินตรงกลางค่ายยังเรียบตึง เหมือนมีคนเหยียบย่ำเป็นประจำ ครูทวินไม่ได้พูดอะไร เขาเพียงเดินช้าๆ สำรวจรอบพื้นที่ ก่อนได้ยินเสียงดัง ขวับ คล้ายธงถูกชักขึ้นจากเสาธง ทั้งที่ไม่มีลม แล้วเสียงรองเท้าทหารย่ำดินก็ดังขึ้น ตามด้วยเสียงเป่านกหวีดแบบการฝึกเรียกแถว
เสียงนั้นไม่ได้ดังจากลำโพง ไม่มีใครอยู่ในค่ายนี้เลยถัง แต่เสียงสั่งแถวก็ดังชัดถนัดหู ท่านผู้สั่งแถวยังไม่กลับ ครูทวินเริ่มหายใจไม่ทัน เขาก้าวถอยหลัง แต่รู้สึกเหมือนมีใครมองมาจากทุกทิศ แม้จะไม่มีใครในสายตาเลยสักคน ทันใดนั้น เสียงหนึ่งกระซิบมาจากทางข้างหลังเขา ท่านผู้สั่งแถวยังไม่กลับ เสียงนั้นไม่ได้หลอน ไม่ได้แผ่ว แต่มั่นคงและภักดีอย่างยิ่ง ราวกับมาจากทหารจริงๆคนหนึ่ง ที่ยังคงรักษาค่ายแม้เวลาผ่านมา200 ปี ครูทวินจึงเข้าใจว่า ค่ายนี้คือจุดสุดท้ายที่ทหารไทยชุดหมื่นอินทรชัย ตั้งมั่นปะทะเขมร และพวกเขาก็ไม่เคยละทิ้งตำแหน่ง หากแม่ทัพยังไม่ถอนกำลัง หากธงยังไม่ถูกชักลง หน้าที่ของทหารก็คือยืนอยู่ตรงนั้นต่อไป แม้จะไร้เนื้อหนัง แม้จะไม่มีใครจำ แม้จะไม่มีใครเห็น
หลังจากพบค่ายทหารลับกลางป่า ครูทวินไม่สามารถนอนหลับสนิทได้อีก ทุกคืน เขาฝันถึงธงสีดำที่ถูกชักขึ้นช้าๆ พร้อมเสียงเป่านกหวีด และแถวทหารที่ยืนเรียงตรง ในฝันนั้น เขามักเห็นเงาชายร่างสูงใหญ่คนเดียว ยืนหันหลังให้เขา มือจับปลายธงแน่น คืนหนึ่ง เขาทนไม่ไหว จึงตัดสินใจกลับไปยังค่ายร้างอีกครั้ง คราวนี้เขาพกธูปผ้าขาว และกระดาษเปล่าติดตัวไปด้วย เขาตั้งใจจะส่งคืนธงศึกนั้น ให้ผู้ที่ควรถือมัน เมื่อมาถึงทุกอย่างเงียบสงัด แต่ทันทีที่เขาเดินเข้าแนวรั้วไม้ เสียงฝีเท้าก็เริ่มดังขึ้น ทีละกึก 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 เสียงเหมือนขบวนคนจำนวนมากยืนอยู่ในความมืด แต่ไม่มีใครเลย มีแค่ธงผืนเก่าวางอยู่บนแท่นไม้ในใจกลางค่าย ครูทวินคุกเข่าและวางผ้าขาวลง เขาวางธงลงบนผ้า พร้อมจุดธูปหนึ่งดอก พร้อมพูดเสียงหนักแน่นว่า ข้าขอคืนธงศึกนี้แด่หมื่นอินทราชัย หากท่านยังคงรักษาแนวรบอยู่ ขอให้ธงนี้กลับไปอยู่ในมือท่าน และหากท่านรอคำสั่งถอนทัพ ข้าขอส่งเสียงข้าขึ้นไปถึงฟ้าแทน เมื่อธูปไหม้ถึงกลางดอก ลมแรงก็พัดวูบเข้ามาจากทุกทิศ ธงที่วางอยู่ค่อยๆลอยขึ้นจากผ้าขาว และหมุนตัวกลางอากาศ ชักขึ้นเสาธงเองช้าๆ โดยไม่มีใครสัมผัส เสียงกลองรบดังขึ้นจากแนวป่า และเงาคนร่างใหญ่ ร่างเดียวที่เขาเห็นทุกคืนในฝัน ยืนขึ้นจากเงาไม้ ถือดาบข้างตัว หันหน้ามามองครูถวิลอย่างช้าๆ ใบหน้าที่ถูกแผลรบกัดกิน ดวงตาที่ไม่มีสี แต่จ้องนั่น แล้วเสียงหนึ่งก็ดังในหัวเขา ไม่ใช่เสียงคนธรรมดา แต่เสียงของแม่ทัพ ข้ารับคืนหน้าที่ แต่สงครามนี้ยังไม่จบ จากนั้นเงานั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือไว้แค่ธงที่โบกไหวบนเสา ธงเดียวกับที่เคยหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ไทยกว่า 200 ปี คืนนั้น ครูถวิลกลับบ้านพร้อมความเงียบงัน และตั้งแต่วันนั้น ทุ่งสัมฤทธิ์ไม่มีเสียงฝีเท้ายามค่ำอีกเลย แต่ทุกวันที่ 5 กุมภาพันธ์ วันเดียวกับที่ทหารกองนั้นออกศึก ธงผืนนั้นจะโบกไหวทั้งที่ไม่มีลม หลังคืนที่ธงศึกลอยขึ้นเสาโดยไม่มีใครสัมผัส ครูถวิลเริ่มฝันซ้ำๆทุกคืน ฝันถึงสนามรบโบราณที่เต็มไปด้วยเสียงกลอง เสียงสั่งแถว และเปลวไฟจากค่ายที่ถูกตีโอบ ในฝัน เขาไม่ใช่ครูถวิลแต่คือใครบางคนที่อยู่ในแนวรบ ถือดาบเก่า ใส่ชุดนักรบไทยโบราณ ยืนอยู่กลางวงล้อมข้าศึก ฝันนั้นชัดเจนเกินจริง มีกลิ่นเลือด กลิ่นควัน กลิ่นดินเปียก และเหนือสิ่งใด มีสายตาของแม่ทัพคนหนึ่งมองเขาอยู่ตลอด แม่ทัพร่างสูง ผิวเข้ม ใบหน้ามีรอยแผลที่คางข้างซ้าย และดวงตาสีขุ่น เขาสวมเกราะเหล็กที่แกะลายครุฑปีกกาง ซึ่งไม่เคยมีบันทึกว่าถูกใช้ในกองทัพใด เขาคือหมื่นอินทราชัย ที่ยังยืนอยู่ในสนามรบ แม้เวลาผ่านมา 200 ปี ในฝันของคืนที่สามแม่ทัพผู้นั้นเดินเข้ามาใกล้ครูถวิล ยื่นมือลงมาแล้วพูดเพียงประโยคเดียว ด้วย เจ้า คือผู้รับบัญชาแทนข้า ทันใดนั้น ครูถวิลสะดุ้งตื่นเต็มตา เหงื่อโชก เสื้อเปียก แต่อุณหภูมิในห้องเย็นเยียบ เขามองออกไปที่ทุ่งสัมฤทธิ์จากหน้าต่าง ธงบนเสายังโบกอยู่เหมือนเดิม แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาชะงัก สิ่งที่ทำให้เขานิ่งงัน คือเงาคนคนหนึ่ง ยืนมองมาจากแนวหมอกด้านทุ่ง ไม่ไกลไม่ลึกเกินจะเห็น และเงานั้นสวมชุดเดียวกับแม่ทัพในฝัน คืนนั้น ครูถวิลไม่หลับอีก เขาเริ่มเขียนบันทึกจดทุกสิ่งที่เกิดขึ้น บันทึกชื่อ บันทึกบทสั่งแถว บันทึกเสียงรบ เขากลัวว่าหากเขาลืม จะไม่มีใครจำต่อ และนั่นอาจเป็นสาเหตุที่หมื่นอินทราชัยยังไม่ยอมจากไป บางครั้งวิญญาณไม่ได้ต้องการความเมตตา แต่อยากเพียงให้มีคนรู้ว่าเขาเคยมีอยู่จริง เมื่อครูทวินตัดสินใจเขียนบันทึก เขาไม่ได้คาดว่าจะเจอบางสิ่งแทรกอยู่ในหน้ากระดาษเปล่า นี่คืนที่เขาเริ่มเขียนชื่อหมื่นอินทราชัยลงบนหน้ากระดาษ หมึกจากปากกากลับไหลออกเองเป็นรูปเส้นขีดไขว้ เหมือนมีมือที่สองเขียนอยู่ด้วย ครูทวินหยุดมือทันที แล้วเฝ้ามองดูร่องหมึกที่กระเพื่อมบนหน้ากระดาษ ตัวอักษรแปลกๆ ปรากฏขึ้นช้าๆ คล้ายอักษรของโบราณ แล้วกลายเป็นประโยคภาษาไทยโบราณที่อ่านได้ว่า ข้าไม่ได้ตายในสงคราม แต่ข้าตายในความลืม ครูทวินสะดุ้ง เขากลับไปค้นเอกสารอีกครั้ง และเจอบันทึกทหารบกฉบับหนึ่งที่ไม่มีเลขทะเบียน ในนั้นบอกเล่าเหตุการณ์ที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ในปีพ.ศ. 2351 กองลาดตระเวน 300 นายหายตัวระหว่างภารกิจสกัดทัพเขมร ไม่พบร่องรอย ไม่พบศพ ไม่พบอาวุธ หน่วยข่าวกรองลงความเห็นว่า ถูกทำลายทั้งหมด โดยไม่เหลือเวลาแม้แต่จะตั้งแนวสู้ แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกว่าคือบันทึกลับเฉพาะที่แนบมากับเอกสารฉบับนั้น เขียนด้วยลายมือสั่นๆของนายทหารยุคหลังที่ระบุว่า วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2487 ฉันได้ยินเสียงสั่งแถวจากในป่า เสียงเหมือนแม่ทัพจริงๆสั่งทหารเดินขบวน ฉันถามว่าใครนะ และเสียงก็ตอบกลับมาว่า ข้าคือหมื่นอินทราชัย เจ้าผู้รับคำบัญชาหลังความเงียบ ครูทวินเริ่มเข้าใจว่าหมื่นอินทราชัยอาจไม่ได้แค่ค้างคา แต่เขาอาจตั้งใจจะอยู่ เพื่อเฝ้าแนวชายแดน เพื่อสั่งแถวให้ลูกน้องยังคงตั้งมั่น เพื่อรักษาสิ่งที่ชื่อว่าหน้าที่ แม้ร่างจะสลายไปแล้ว ทุกครั้งที่ครูทวินเขียนชื่อของทหารคนใดในบันทึก เสียงเป่านกหวีดก็จะดังขึ้นจากแนวป่าด้านหลังบ้าน เหมือนระบบบางอย่างยังทำงาน แม้กองทัพจะไม่มีอยู่จริงแล้ว และเมื่อเขาเขียนถึงตัวแม่ทัพ เสียงสั่งแถวก็จะหยุดนิ่ง เหมือนทุกเสียงรอฟังว่าเขาจะเขียนว่าอะไร คืนนั้นก่อนนอน ครูทวินเขียนบรรทัดสุดท้ายลงในบันทึกด้วยหัวใจสั่นเทา หมื่นอินทราชัย ข้าระลึกถึงท่านแล้ว ข้าขอประกาศให้รู้ว่า ท่านยังมีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ ถึงแม้จะเป็นเพียงในประวัติศาสตร์ของเงาก็ตาม และเมื่อเขาปิดบันทึก เสียงกลองศึกที่เคยดังมาหลายคืน ก็เงียบลงเป็นครั้งแรก
หลังจากคืนนั้น ครูทวินไม่เคยได้ยินเสียงกลองหรือเสียงสั่งแถวอีกเลย ทุกอย่างเงียบลง เหมือนกับว่าแม่ทัพและเหล่าทหารได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการแล้ว แต่เขายังฝันต่อเนื่อง ฝันถึงสนามรบกลางหมอก ฝันถึงใบหน้าของผู้ชายหลายร้อยคน ไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์ประจำตัว แต่ละคนยืนเรียงตรง มองไปข้างหน้า ราวกับรอคำสั่งสุดท้าย ในฝันสุดท้าย หมื่นอินทราชัยเดินออกมาจากแถว ยื่นดาบออกมาทางครูทวิน พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและหนักแน่นว่า
ข้าออบการถอนทัพแด่เจ้าผู้เป็นปากเสียงของแผ่นดิน หากแผ่นดินยอมรับเรา ข้าจะถอยกลับ ครูทวินยื่นมือไปรับดาบ ทันใดนั้น ทหารทั้งหมดในแนวแถวก็ค่อยๆถอยกลับพร้อมกัน เสียงเท้ากระทบผืน ดังเป็นจังหวะ จากหนักเป็นเบา จากชัดเป็นเงียบ จนสุดท้ายเหลือเพียงเสียงลมในทุ่งสัมฤทธิ์เมื่อเขาตื่นขึ้นมา มีดาบโบราณวางอยู่บนโต๊ะไม้หน้าบาน เปื้อนดิน และสนิมเขียวบางส่วนยังติดอยู่ ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แต่ดาบเล่มนั้นมีรอยจารึกชื่อสั้นๆ ด้วยภาษาขอม ว่า อินทราชัย ครูทวินนำดาบนั้นไปตั้งไว้ในศาลไม้หลังวัด พร้อมเขียนป้ายเล็กๆ ไว้ข้างล่างว่า แด่ผู้บัญชาการผู้ไม่เคยละทิ้งแนวรบ ท่านได้กลับแล้ว หลังจากนั้น ทุ่งสัมฤทธิ์ก็กลายเป็นเพียงทุ่งนา ไม่มีหมอก ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีธงศึกโบกไหวยามค่ำแต่ในทุกปีวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ผู้คนในหมู่บ้านจะวางดอกไม้ขาวหนึ่งช่อไว้ใต้ศาลนั้น เพื่อเตือนกันว่า ในประวัติศาสตร์ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยได้รับคำสั่งถอนทัพ แต่เขายืนอยู่เพราะรักแผ่นดิน และจากไปก็ต่อเมื่อแผ่นดินยอมรับว่าเขาเคยอยู่จริง
ตำนานการรบของทหารไทยที่มีต่อเขมรศึกที่ไม่มีคำสั่งถอนทัพ ในประเทศไทยมีหลายตำนานที่เกี่ยวกับสงคราม แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ไม่เคยอยู่ในหนังสือเรียน ไม่มีป้ายจารึก หรือแม้แต่อนุสรณ์สถานใด ๆ เรื่องของทหารกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีชื่อ ไม่มีร่าง ไม่มีศพ แต่ยังคงยืนประจำแนวรบจนถึงทุกวันนี้ ตำนานนี้เริ่มจากทุ่งโล่งแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ชื่อว่าทุ่งสัมฤทธิ์ดินแดนเงียบงันที่ชาวบ้านเล่ากันว่า หากเดินผ่านในคืนหมอกจัด จะได้ยินเสียงฝีเท้า และเสียงแตรสั่งแถวที่ไม่มีใครเป่า
มันอาจเป็นแค่เรื่องเล่าชวนขนลุกทำให้เกิดกับเด็กชายคนหนึ่ง ที่ละเมอพูดว่า ท่านแม่ทัพ อย่าให้ข้ากลับไปรบอีกเลย ทั้งที่ไม่เคยรู้จักสงคราม ไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์ และไม่เคยได้ยินชื่อแม่ทัพ เหตุการณ์นั้นทำให้ครูคนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อว่าครูถวิลเริ่มสืบค้นข้อมูล เขาพบบันทึกโบราณ พบร่องรอยของศึกที่ไม่มีใครบันทึก พบชื่อของแม่ทัพผู้หนึ่งหมื่นอินทรชัย หมื่นอินทรชัย เคยนำทหาร 300 นายเข้าสู่แนวชายแดน เพื่อสกัดกองกำลังเขมรเร่นเงาในช่วงต้นรัตนโกสินทร์และพวกเขาไม่เคยกลับมา ไม่พบศพ ไม่พบรายงานการสู้รบ ไม่มีแม้แต่คำสั่งถอนกำลัง นับแต่นั้นมาในบางคืน ชาวบ้านจะเห็นแสงสีแดงลอยต่ำในทุ่ง เหมือนคบไฟเรียงแถว ได้ยินเสียงสั่งแถว แต่เมื่อเข้าใกล้จะพบเพียงหมอกและความว่างเปล่า ครูถวิลพบร่องรอยของค่ายทหารโบราณกลางป่า พบธงศึกสีดำเก่า และจารึกคำสัตย์สาบานที่แม่ทัพเขียนไว้ ว่าหากข้ายังไม่ถูกเรียกกลับข้าจะยืนรักษาแนวรบจนกว่าผืนแผ่นดินจะรับรู้การมีอยู่ของข้า เขาเริ่มฝัน ฝันถึงหมื่นอินทรชัย ฝันถึงแถวทหารเงาที่สั่งเดินแถว ฝันถึงเสียงกระซิบว่า เจ้าคือผู้รับบัญชาแทนข้า และในคืนหนึ่ง ครูถวิลตัดสินใจคืนธงศึกให้แก่แม่ทัพธงนั้นลอยขึ้นเสาโดยไม่มีใครจับ เงาทหารจึงค่อยๆถอยหายไปในหมอก หลังเหตุการณ์นั้นไม่มีเสียงฝีเท้าในยามดึกอีก แต่ครูถวิลพบดาบโบราณวางไว้หน้าบ้าน สลักชื่ออินทรชัยด้วยอักษรขอม เขานำดาบไปเก็บไว้ในศาลหลังวัด พร้อมเขียนคำจารึกว่า แด่ผู้บัญชาการผู้ไม่เคยละทิ้งแนวรบ ท่านได้กลับแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านจะนำดอกไม้ขาวมาวางที่ศาลแห่งนี้ ทุกวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เพื่อระลึกถึงกองทัพที่ไม่มีในประวัติศาสตร์ แต่เคยยืนหยัดอยู่ในสนามรบอย่างไม่มีใครสั่ง และรอคำสั่งถอนทัพที่ไม่มีวันมาถึง